ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์นะครับงวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวัน วันอังคารนะครับวันอังคารที่ยี่สิบเก้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับซึ่งงวดวัน วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับ ลุงตั่นก็ วางตัวเลขนะครับ เอาไว้ให้พี่น้องได้ลุ้นกันเนาะก็ปรากฏว่า สูตรที่ลุงตั่นวางให้เนาะก็จะมาอยู่ สองคู่เนาะมาสองคู่แต่ไปเข้าสามหน่อยนะครับก็จะมี หน่วยเฉพาะกิจเนี่ยไปเข้าบนหกเก้านะครับ แล้วก็หน่วยพิเศษ หน่วยพิเศษเนี่ยเข้าบนเหมือนกันเนาะบนหนึ่งสี่แล้วก็ มาหน่วย VIP เนาะก็มาเข้าหนึ่งสี่อีกเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเลขที่ มีในตารางนะครับแต่ลุงไม่ดึงมาวางเนี่ยก็ยังมาอยู่หนึ่งคู่นะครับก็คือมา ล่างหน่อยเฉพาะกิจนะครับ สองสามนะครับท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็ก็อาจจะได้คู่นี้ไปด้วยนะครับ ส่วน งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะก็คือแถวที่หนึ่งได้ ได้ศูนย์นะครับแถวที่สอง ได้สองแล้วก็แถวที่สามก็ได้ สองเช่นกันนะครับ ส่วนแถวที่สี่นี่ ได้เก้านะครับ จากนั้นก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะศูนย์ฝั่งนี้เป็นหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเก้า แล้วก็ แถวที่สอง สองเป็นสาม <coughs> ฝั่งนี้เป็นหนึ่งเนาะแล้วก็ แถวที่สามเนาะ อ่าสามอ่าตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้แถวที่สี่เก้าเก้าแล้วก็ศูนย์ นะครับอ่าแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปดนะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ อ่า ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณา ตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ อ่างวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นสามเนาะ เด่นสามรองสองนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบสามรูดสามชอบสองรูดสองนะครับ อ่าทีนี้มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งเก้าเนาะอ่าแล้วก็ สองแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามสามเนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของ จำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ หนึ่งที่สองเนาะเป็นคู่ เป็นคู่ตรงกลางนะครับ <coughs> ก็คือคู่นี้เนาะ ศูนย์ สองนะครับต่อมาก็เป็นแถวที่ แถวที่สองที่สามนะครับ แถวที่สองที่สามเป็นคู่ ซ้าย ซ้ายเยื้องมาตรงกลางลักษณะนี้เนาะ อ่าลักษณะนี้นะครับก็คืออ่า หนึ่งสองเนาะอ่าต่อมาก็ อ่า เป็นแถวที่ ที่สามที่สี่นะครับแถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ อ่าคู่ขวาเนาะ อ่าคู่ขวา ก็คือตัวนี้เนาะ สามศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็ แถวที่ หนึ่งที่สองนะครับแถวที่หนึ่งที่สองเป็นคู่ คู่ขวาเหมือนกันนะครับ อ่าลักษณะนี้ สามหนึ่งเนาะส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นแถวที่ แถวที่สองที่สามนะครับเป็นคู่ ขวาเยื้องมา เยื้องมาตรงกลางนะครับอ่าลักษณะนี้เนาะ ก็ <coughs> คือคู่นี้นะครับ สามสองเนาะอ่าก็ได้มา ครบนะครับทั้ง อ่า ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับ ตัวที่ลุงตันเน้นให้นะครับหรือว่าวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติ อ่าสามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงตันวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้ มาดูหลักร้อยเนาะอ่าสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับอ่ากรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อย ลุ้นสามตัวได้นะครับ อ่างวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาคมหกเจ็ดเนาะลุงตันให้ ให้หนึ่งเนาะ ให้หนึ่งกับแปดนะครับเป็นหลักร้อยนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตันวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์นะครับในงวดนี้เนาะก็จะมีตัวที่เหมือนกันอยู่ สองแถวนะครับก็คือแถวที่สองที่สามเนาะผลลัพธ์ได้ สองเหมือนกัน นะครับ กรณี แบบนี้เนี่ยนะครับ ก็มีอยู่หลายคู่เนาะที่จะสามารถ จับคู่เบิ้ลนะครับวางให้พี่น้องได้รับชมกันได้เนาะอันนี้ก็ต้อง ไปเทียบ สถิตินะครับว่าจะตรงตำแหน่งหรือไม่ซึ่งใน หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับลุงตันก็จะ วางไว้ วางเบิ้ลไว้เนี่ยประมาณ สองคู่นะครับก็คือ อ่า หนึ่งหนึ่งกับสามสามเนาะ อ่า เพราะว่ากรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้เนี่ย ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ